สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบคัดเลือกนัดที่ เก้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอาร์เมเนียจะพบกับเวลส์ เวลาเที่ยงคืนเบลารุสจะพบกับอันดอร่า ลัตเวียจะพบกับโครเอเชีย เวลาตีสองสี่สิบห้าเนเธอร์แลนด์จะพบกับไอร์แลนด์ ฝรั่งเศสจะพบกับยิบรอลตาร์ สวิตเซอร์แลนด์จะพบกับโคโซโว และอิสราเอลจะพบกับโรมาเนียนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็มีลงสนามกันอยู่หนึ่งคู่ เวลาตีสองสี่สิบห้าเยอรมนีจะพบกับตุรกี โปรแกรมฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ในคืนนี้ก็มีลงสนามกันอยู่หนึ่งคู่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเซอร์เบียจะพบกับอังกฤษ และโปรแกรมฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สาม เวลา สิบหกนาฬิกาเยอรมนีจะพบกับเวเนซุเอลา นิวซีแลนด์จะพบกับเม็กซิโก เวลา สิบเก้านาฬิกาบูกินาฟาโซจะพบกับเกาหลีใต้ และสหรัฐอเมริกาจะพบกับฝรั่งเศสนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ